กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับวันนี้จะเป็นประวัติตัวละครโกลีแอดหรือว่าโกไลแอดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ วันนี้ดิมขออนุญาตใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิปเปิดปิดนะฮะ เพราะว่าลืมเอากล้องมานั่นเอง และตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่นั่นเองนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูดิมเสมอมา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญในปีนี้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเราเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะปีนี้ขอให้ทุกคนสมปรารถนาทุกเรื่องนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป หลังจากเหตุการณ์เฉียดตายในซีซั่นที่ สอง อี พี ที่ ยี่สิบห้า ชื่อตอนว่า Mortal Recoil บอนนี่ก็ได้พบว่าเธอไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าไปตลอด ซึ่งหากวันหนึ่งเธอเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ก็จะไม่มีใครอยู่ดูแลปกป้องอาณาจักรแคนดี้และประชาชนชาวแคนดี้ ครั้นจะให้เลมอนแกรปหนึ่งที่เป็นลูกชายมาสืบทอดบัลลังก์ก็ดูจะไม่ work เนื่องจากเขาเนี่ยบ้าอำนาจมากเกินไป ดังนั้นทางออกเดียวของเธอในตอนนั้นก็คือ การสร้างผู้นำขึ้นมาใหม่ ผู้นำที่แข็งแกร่งที่จะปกป้องประชาชนของเธอได้ตลอดไป และนั่นก็คือที่มาของโกลีแอด โกลีแอดนั้นเป็นสฟิงค์แคนดี้ที่บอนนี่ใช้ ดี เอ็น เอ ของตนเองสร้างขึ้นมาในซีซั่นที่ สี่ อี พี ที่ สิบ ชื่อตอนว่าโกลีแอดซึ่งหลังจากที่โกลีแอดเกิดมานั้น เธอก็ได้ให้ความสำคัญคอยดูแลและถ่ายทอดความรู้ ให้แก่ลูกสาวคนนี้อยู่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน สาม คืนติดๆ ฟินกับเจคที่เห็นบอนนี่สภาพอิดโรยแบบนั้นก็เลยอาสาจะช่วยสอนโกลีแอดเพื่อให้บอนนี่เนี่ยไปพักผ่อน และวันไปโรงเรียนวันแรกของโกลีแอดก็เริ่มขึ้น เมื่อมาถึงโรงเรียนเด็กๆคนอื่นที่มีนิสัยซุกซนก็ทำให้โกลีแอดนั้นเกิดกลัวขึ้นมา เจคเลยเผลอดุใส่เด็กพวกนั้นไปเพื่อให้พวกเด็กๆเนี่ยเชื่อฟัง ซึ่งโกลีแอดที่เห็นแบบนั้นแล้วก็เลยเลียนแบบตามใช้อำนาจขู่พวกเด็กๆให้กลัวและเชื่อฟังเธอ ฟินที่ได้เห็นแบบนั้นก็ห้ามและบอกให้โกลีแอดเนี่ยใช้ความคิดของเธอ ในการนำคนอื่นแทนที่จะใช้กำลังขู่ให้กลัว ซึ่งเธอก็ได้ใช้ความคิดจริงๆ โดยการใช้พลังจิตควบคุมฟินให้ทำตามเธอต้องการ และเธอเองเนี่ยก็มองว่าวิธีนี้มันทำให้ทุกอย่างรวดเร็วทันใจไร้ข้อผิดพลาดดี ซึ่งสองพี่น้องที่เห็นท่าไม่ดีนั้นก็รีบไปบอกเรื่องนี้กับบอนนี่ บอนนี่จึงไปเจอกับลูกสาวและพยายามสอนเรื่องการพึ่งพากันและกันระหว่างผู้นำและผู้ตาม แต่โกลีแอดนั้นมองว่าในเมื่อตัวเองแกร่งกว่าใคร ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องแคร์ผู้ตามไม่เสียเวลาเลยทำให้บอนนี่เนี่ยรู้ว่าลูกสาวคนนี้กูไม่กลับแล้ว เลยคิดจะแยกย่อยโกลีแอดเพื่อไปเริ่มสร้างใหม่อีกครั้ง แต่แน่นอนว่าโกลีแอดในตอนนี้มีพลังจิตแล้วทำให้สามารถอ่านใจบอนนี่ได้ ก็เลยตัดสินใจยึดอำนาจจากบอนนี่ในที่สุด บอนนี่ที่เห็นแบบนั้นเลยสั่งให้ฟินกับเจคไปถ่วงเวลาโกลีแอดไว้ระหว่างที่เธอไปสร้างสฟิงค์แคนดี้ตัวใหม่มาเพื่อสู้กับโกลีแอดซึ่งสองพี่น้องก็ทำตามแต่ผลก็คือโดนโกลีแอดเล่นงานจนเจคไปไม่เป็นท่าส่วนฟินก็โดนโกลีแอดอ่านใจซึ่งเขาก็พยายามเบี่ยงเบนไปคิดเรื่องอื่นเพื่อถ่วงเวลาไม่ให้โกลีแอดรู้แผนของบอนนี่และในที่สุดเธอก็ได้สร้างสตอร์โมสฟิงค์แคนดี้อีกตัวที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ ของฟินขึ้นมาได้สำเร็จ ทันทีที่ทั้งสองได้เจอกัน สตอร์โมก็ตรงไปเล่นงานโกลีแอดทันที ซึ่งโกลีแอดก็ได้พยายามโน้มน้าวน้องชายให้มาอยู่ข้างเดียวกับเธอ แต่สตอร์โมนั้นมีจิตวิญญาณความเป็นฮีโร่จาก ดี เอ็น เอ ของฟีนอยู่ จึงไม่คล้อยตามแม้แต่น้อย อืม จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้ปล่อยพลังจิตใส่กันเพื่อสู้ในจิตใจของกันและกัน โดยการต่อสู้ดำเนินมาตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนอวสานอย่าง Come Along With Me และจะยังคงดำเนินต่อไปแบบไร้สิ้นสุดตลอดกาล พลังและความสามารถ โกลีแอดมีสติปัญญาที่สูงมาก สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะ และก็ต่อยอดความคิดที่สลับซับซ้อนไปอย่างเป็นระบบ แม้ว่าจะเพิ่งเกิดมาได้ไม่นาน และเธอก็ยังมีพลังจิตที่โคตรแข็งแกร่งเลยที่ปล่อยออกมาจากดวงตาข้างที่สามบนหน้าผากของเธอ ซึ่งรูปแบบพลังจิตของเธอนั้นก็มีตั้งแต่การเคลื่อนย้ายวัตถุ ควบคุมจิตใจ อ่านความคิด ไปจนถึงชุบชีวิตสิ่งที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตใหม่ได้ โคตรขี้โกงเลย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ชื่อของโกลีแอดตั้งตามชื่อเมืองโกลีแอดในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ที่มีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ปฏิวัติเท็กซัสในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก โดยทางคุณทอมเฮอร์พิชหนึ่งในทีมงาน Adventure Time ที่เป็นคนเขียนบทตอนนี้เห็นว่าเป็นชื่อที่เท่ดีก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อตัวละครแค่นั้นเอง
แล้วก็จบไปแล้วกับประวัติของโกลีแอดหรือโกไลแอดนั่นเองนะฮะ และสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> บาย